สวัสดีครับ เคยไหมครับ เวลาซ้อมยิงธนูใช้ quick stand แบบเนี้ย มันต้องถอดเข้าถอดออก ค่อนข้างลำบากเนาะ บางทีก็ลืม ลืมถอด ยิงไปแล้วก็ ทำให้ลูกมันลงต่ำอะเนาะ พลาดคะแนนไปเปล่าๆ วันนี้ก็เลยจะทำตัว bow stand สำหรับใช้ฝึกซ้อมที่บ้านง่ายๆ ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ อุปกรณ์ก็ มีตามนี้เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ เดี๋ยวมารอทำกันเลยว่าหน้าตาจะออกมาแบบไหน ครับ นี่คือส่วนของฐาน ประกอบตามที่วางไว้ในรูปเลยนะครับ ทากาวทั้งหมดเพื่อความแข็งแรง ส่วนฐานแล้วเสร็จหน้าตาจะออกมาแบบนี้ ตัวนี้คือส่วนของเสา ตัวแขวนธนูนะครับ แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนนี้ จะทากาวทั้งหมดเลย ในส่วนตัวนี้ จะทากาวแค่ด้านเดียว สำหรับ ไว้ถอดประกอบเคลื่อนย้ายใส่รถจะได้ง่ายๆ เสร็จแล้วประกอบใช้ได้เลย ครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ มันสามารถแขวนธนูได้สองคันนะ ซ้ายขวาหรือจะแขวนคันเดียวอีกด้านหนึ่งแขวนควิเวอร์ แขวนอะไรก็ได้ อำนวยความสะดวกให้เราเวลาซ้อม นี่ก็ใส่ลูกธนูได้ยิงได้พร้อมกันสองคนนะ ซ้ายขวาเลย แข็งแรงฮะ สามารถถอด ใส่รถได้ ตรงนี้ถ้ากลัวธนูเป็นรอยก็ หาพวกฟองน้ำมาพันไว้ พอแยกชิ้นส่วนที่เราไม่ได้ทากาวไว้นะครับ ก็ใส่รถได้ง่ายๆ อย่างเงี้ย เคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best.